สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเทยาล้างต้นอินทผลัมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็นรถเทยาของเราในวันนี้นะครับ
ทั่วสวนเลย
ผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับว่ายามันเป็นยังไง
ถ้ารถแต่กัดจอยทั้งเลย พอดี พอดีกระจายห้องเตียงไปกับพอดี
นี่ก็เป็นยาที่เรามาเทในวันนี้เป็นยาล้างต้น
ของเก้า
อันนี้ของพี่อะไรพี่ เทยาล้างต้นก็ จะเทประมาณนี้นะครับ หนึ่งแก้วเนี่ยเราจะเทใส่หัวน้ำครึ่งแก้ว แล้วก็ครึ่งแก้ว แล้วก็ไปต้นใหม่
มันเหลือเยอะเลย
เทยาล้างต้น โอเคครับสำหรับงานเทยาล้างต้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย